กุนเชียง ของฝากจากราชบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรากินคู่กับน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Sammy Channel นะคะเพื่อนๆ อันนี้เรากินข้าวกันนะคะ วันนี้ป้าเซมก็มีเมนูน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ ที่เห็นกันในภาพนะคะพริกกะปิ ไข่ต้มแล้วก็ของฝากไอ้กุนเชียงอะค่ะ รา-ราชบุรีนะคะ อันนี้แกมผักสดนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เซม ป้าเซมชวนกินข้าวด้วยกันค่ะ กินน้ำก่อนนะคะ วันนี้กินน้ำโค้ก มาค่ะมา มากินข้าวเป็นเพื่อนป้าหน่อยเร็ว ลุงก็ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ป้าเซมซื้อไว้ให้ เรากินคนเดียวเราก็ใช้ช้อน อืม แซ่บหลายอ่ะเพื่อนๆ ถั่วพูของชอบ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน น้ำพริกกะปิค่ะ อุ๊ยอร่อยอ่ะ แซ่บๆเลยอ่ะ อร่อยเพื่อนๆ แซ่บๆ ตำเองค่ะ อันนี้บอกให้ลุงต้มไข่ไว้ให้ ต้มใช้ได้อยู่นะคะ โอ้ยแซ่บอ่ะ ผักสดๆเลยค่ะ อืมกรอบกรอบ อันนี้ไปซื้อชาวสวนมาค่ะเพื่อนๆ เขามาฝากร้าน ขา อืมอร่อย มันไม่มีปลาทูเนาะ อืม เดี๋ยวลองชิม กุนเชียง อืม อร่อยดี อืมอร่อย มัน มันมันไม่เยอะค่ะทุกคน อืมใช้ได้ วันนี้ไปส่งทัวร์ มันใกล้จะตรุษจีนนะคะมันก็ บางร้านมันก็อืดๆหน่อยนะคะ กลับมาช้าหิวข้าว อร่อยอ่ะ ป้าเซมจะเล่า เล่าเหตุการณ์ ป้าเซมเกือบไม่รอดอ่ะ เมื่อสองวันที่แล้วอะค่ะ ก็ น้ำน้ำส้มที่มันเป็นกระปุกเล็กๆอะค่ะ ก็ป้าก็แช่ตู้เย็นไว้อะ <laughs> มันคงสักพักอะแล้วทีเนี้ย เมื่อเมื่อสองวันนะก็เลยลองเอาออกมาชิมว่ามันกินได้เปล่า ทีนี้ ว่าชิมแล้วมันก็โอเคอะมัน มันไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้อะไร ที่ไหนได้เพื่อนๆ พอกินหมดขวดสักพักอ่ะจะเป็นลมอ่ะ เลยบอกแฟนบอกลุงว่า เป็นไรไม่รู้ หน้ามืดตามัว ลุงก็เลยบอก ลุงบอกว่าอ่านอนพัก ไม่ค่ะ ลุกขึ้นมาอาเจียน โอ้โห ทั้งอาเจียนทั้งถ่าย ป้าเป็นตั้งแต่สี่โมงเย็นอะยันสองทุ่มอะทุกคน เกือบไม่รอดอะ อาหารมันเป็นพิษ ทีนี้ ลุงก็ไม่รู้ลุงจะให้กินพารามันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ป้าเลยเขียนเขียนใส่กระดาษให้ลุงไปซื้อ ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนที่ ที่แล้วก็เขียนว่าอาหารเป็นพิษที่ร้านขายยา ถ้าใครเคยเป็นก็จะรู้ใช่ไหมคะว่ามัน มันน่ากลัวมากอ่ะ มันอาเจียนไม่เลิกอ่ะ สุดๆเลยอ่ะดีนะ พอวันรุ่งขึ้นก็ฟื้นได้ ป้าใช้ส้อมอันนี้แหละ เพราะเมื่อกี้มันยังไม่ถึงพื้น <laughs> ที่มันร่วง ทีนี้กินอะไรก็ต้องระวัง เหมือนอากาศมันร้อนด้วยนะทุกคนเนาะ อร่อย มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อเช้าเห็นนมมัน ยังไม่ได้เปิดขวดอะแต่ว่าป้าแช่ไว้นานแล้วป้าไม่ชอบอะ มันเป็น มันเป็นอะไรนะน้ำที่แบบว่า เหมือนนมผสมสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยค่ะแต่มัน มัน เพราะว่ามันไม่ค่อยอร่อย ป้าก็ทิ้งไปเลย ตอนแรกจะเก็บไว้กินพอเจอ เหตุการณ์วันนั้นหายอยาก อร่อยอร่อย ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวป้าเซมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเซมี่ channel ด้วยนะคะเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เซมี่ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ